ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week นะครับทุกคนก็เรามาดูเลยกันนะครับว่าสำหรับสื่อต่างประเทศครับทุกคนให้ข้อมูลการคาดการณ์อย่างไรกันบ้างมาทำการรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาดูทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่ได้บอกไปทุกคนว่าคลิปนี้นะครับจะทำการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week นะครับหรือว่าผู้เล่นโดดเด่นประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับก็เป็นการเข้ามาแทนที่แพ็คนี้นะทุกคน สำหรับแพ็คปัจจุบันนะครับที่กำลังจะหมดอายุไปนะครับก็นำทัพโดยจูดเบลลิงแฮมทุกคนเลาตาโรมาร์ติเนสนะครับแล้วก็ชวนคุนเด้นะครับซึ่งจะหมดอายุไปหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นะครับและนี่คือหน้าตาของการคาดการณ์จาก Best Legend AA นะครับ ก็ในภาพหน้าปกนะครับมีทั้ง เดมเบเล่ทุกคนโบโยซากาและก็เมมฟิสเดปายนะครับก็คือให้การคาดการณ์มาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับ ก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่าค่าพลังเวตันคร่าวๆของแต่ละตัวนะครับมีใครกันบ้างและก็ค่าพลังเวตันคร่าวๆนะครับอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับก็มาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ เริ่มมาที่คนแรกก็ทนมาตำแหน่งของแบ็คขวานะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสอง และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบหก เลยนะครับสำหรับ คนแรกนะครับและต่อมาคนที่สองคือทางฝั่งของเป็นแบ็คฝั่งซ้ายครับทุกคน มาจากแคนาดานะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบหก เลยนะครับ ต่อมาคนที่สามเป็นลิซานโดรมาร์ติเนสครับทุกคนตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี จากอาร์เจนตินานะครับ ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดครับทุกคนต่อด้วยเมมฟิสเดปายนี่ครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าก็ทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับ และคนต่อมาทุกคนเป็นทางฝั่งของมิเกลเมริโนนะครับตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยครับทุกคนสำหรับมิเกลเมริโน และต่อมาเป็นสเปนเหมือนกันนะทุกคนก็คือดานิโอโมนี่ครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยครับสำหรับดานิโอโม และต่อมาคืออิมิเลโนมาร์ติเนสนะครับตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับทุกคนมาพร้อมกับไอเทม booster นะครับสำหรับมาร์ติเนส และคนต่อมาก็คือหลุยส์ดีอาร์สทุกคนจากโคลัมเบียนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ เก้าสิบเก้า ตำแหน่งของปีกซ้ายนะครับสำหรับตัวจี๊ดอย่างดีอาร์ส และต่อมาก็คือเฟเดโกวาลเวเดตำแหน่งของกองกลางตัวรับจากอุรุกวัยนะครับ ค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับสำหรับเฟเดโกวาลเวเดนะครับ คนต่อมาเป็นอุสมานเดมเบเล่ในตำแหน่งของปีกขวาทุกคนมาพร้อมกับไอเทม booster นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยนะครับ ต่อด้วยทางฝั่งของบูกาโยซาก้านะครับตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับมาพร้อมกับไอเทม booster นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นพวกไอเทมต่างๆนะครับรวมไปถึงไอเทม change เดียวนะครับทุกคนการเปิดแพ็คฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับก็อยากได้ใครกันบ้างคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดฟรีได้ตัวนั้นเลยกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ